ใช่แล้วเพราะกูเปิดล่าไง
โอ้ย ไปไม่เอาผมเลยอะเก้าอ่ะ
ไปตรงนั้น
เชี่ยใครรักวะ ไอฟิล์มเหรอ ไอการ์ตูนเน็ตหลุด
เล่นดูมันเอาเถอะ
ไอการ์ตูนเน็ตหลุด อุ้ยตัวยิงอ่ะ
แต่
ใครยิงวะ
ของอยู่นี่
บอทหรือว่าคนวะนะ
Double kill.
ประตู7 ปี ไอ้กันอยู่ไหนวะ
ไปตรงนั้น
โอ้แม่งโพชินก เกินไหมกันมึงเกิน
ไม่มีคนเลยกูฆ่าเรียบ
โพชินกกับเพื่อนมันอยู่โพชินก เดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไป
เราลงมาแล้วจ้า
เดี๋ยวกูไปรับ
ไม่อยู่ที่นกไอ้ ก่อน เดี๋ยวแตก
เดี๋ยวไปหากันงั้น รับน้องกัน
มึงไม่ต้องมาหากูมาอยู่กูอีก
น้องกันจะไปไหนนะน้องกัน
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
น้องกัน ไปไหนเหรอขึ้นรถเปล่า ขึ้นยัง ไอ้ดิ
เข้ามาได้กับเฉย
ท ถ้าเคลลี่บวกอโลบวกไอ้วิ่งเร็วอีกมันจะเป็นไงวะ
กูไม่รู้
อาจจะเป็นซุปเปอร์เร็วเลยก็ได้มาดูดิ แค่นี้กูเหมือนโปรแล้ววิ่งโคตรเร็ว
วับ ขึ้นราคาพริกกันเปล่า
เขาอยากเจอคนปะ
ไอ้อยากขึ้นราคาพริก
Hitless mission accepted.
นี่กูจัดให้ใครอยากเจอคน
ใครตามล่าวะ กูไม่รู้เลยกูไปก่อนแล้วกัน
แบบที่แบบท้าดวลอะใครแม่งอยากเจอคนนะต้องแบบนั้นอะ นะตรงนั้นอะมีแค่หนึ่งคนอะ
มันคนหรือมันบอท คนหรือมันบอท
มีคนปะ เห็นละ
วางประตูวาร์ปแล้ว
ตรงนั้นมีคน
ข้างหลังก็มีคนข้างหลังก็มีคน
ไปมันไม่ใช่ตัวไอ้นั่นว่ะ ดูข้าวข้าวต้องใส่ อีกระสุน เดี๋ยว วางประตูวาร์ปแล้ว
เหรียญกูเหลือเยอะเกินนะมึงดูดิ ประมาณ1,300เหรียญอะไปทำอะไรวะ
กูมี2,000 กว่าไอ้แกอ่ะอ้าว
โอเคมี1,500ละ
มี2,000
มึงเลิกอวดดิ ไอการบอกถ้ามึงจะให้กูเลิก อวดแล้วมึงก็เลิกอวดแล้วจะ
Hitless mission accepted.
ใช่ไม่ใช่อยากตามล่าวะ
ให้มันเปิดอะไรวะนะ ที่กูเห็นคนละคนละ
ไอ้อยากไหน แต่ว่าตามล่าคนไปตามล่า
นี่ขยันเปิดกันจังเลย
Triple kill.
ไม่เล่น ไป
ของอยู่นี่ ของอยู่นี่
เชี่ยววงมา
ไอ้อู้
ไปตรงนั้น
พวกมึงไม่รู้ใช่ว่ามีคนอยู่ข้างหลัง
วางประตูวาร์ปแล้ว
ข้างหลังมึงอะ
Quadra kill.
นี่ไม่ใช่เหี้ยยา
Dominating.
อาจจะกูมูนะบู อาจจะกากาสกากา อาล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 า ลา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 
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
Hitless mission accepted.
ใครมันขยันเปิดจัง เดี๋ยวดาบิว
Hitless mission accepted.
ทุกมึงฆ่าง่ายเพราะมีบอท
ไม่สนด้วยลูกไหน
จะไม่มี damage
ไอ้ผู้เป็นน้ำมูเป็นแต่ใบเบียร์กูว่าคนจริงว่ะที่กูจำได้อยู่เนี่ย
มันขนาดนั้นเลยเหรอ มันดูเป็นคนจริงขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้วก็คนปลอมอีกนัดเดียวแตก หายหมดเกลี้ยงเลย เหลือคนสุดท้าย มันมีเยื่อมงคนแหลก
ไม่ได้ซื้อ
ไอ้ผู้ผู้เป็นน้ำมูเป็นแต่ใบเบียร์ลูก
รายการแป๊บหนึ่งนะเว้ยเดี๋ยวกูมา
ไอ้ฟิล์มอ่ะ
น่าจะไม่เล่นแล้ว แต่แป๊บหนึ่งนะด้วย แต่แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวกูมา เดี๋ยวกูมารอแป๊บหนึ่ง ว่า ยัง
ขอให้อยู่เล่นไปแล้ว โอ้ย
บัตรบาร์บิวมันเบล
เนี่ย ไอ้ผู้
แอนจินใจว่าก็ดูมันจะระเบิดคิว
ไอ้ก้าว
ว่า
ไอ้ก้าว
ว่า
เดี๋ยวกูมานะกูไปเปิดเพลงแป๊บ
เออ
เดี๋ยวกูมา
ไหนอะเพลงมึงอะ เพื่อนไหนเพลงมึง ไหนเพลงมึงอะ
เพลงคนฟังไม่เรื่อง ไปอะ ให้คิว
ไอคิวออน
ได้ ถอด
กูดู
มีโค้ดมีโค้ดเลย
กูจะดูสิ่งที่กูจะซื้อของนะ
Chegou a hora. Solta o som. Meet my to me. You can't time
Still.
ไหนเพื่อนเพลงมึงอะ ไหนเปิดเพลงดิ
I will ensure the Yagami name lives on.
ราชางัดหัว
The young Tatsuya knows how to get things done.
ไหนไอ้เหี้ยเปิดเพลงยังไม่เปิดเลย
ขอ ice wall หน่อย
บอกว่าจะเอาว่าบอกว่าจะเปิดเพลงแต่ไม่เปิด
ขอ ice wall หน่อย ขอ ice wall หน่อย ขอของหน่อย
ขาลงก่อนขาลงขาลงขาลงโอเคโอ้เฮียจะซ้ำกู
First blood.
ขอของหน่อย ขอของหน่อย
เฮ้ย
First blood.
นะ
Yes เคเต็มเครื่อง
Triple kill.
ไอ้เก้าเก้า
ว่า
นี่กูจะเปิดเพลงไปเรื่อยเปื่อยนะ
อืม
ซึ่งกูไม่ได้ยินพูดแน่นอน โอเคไหม
โอเค
เอาเพลงต่อดีกว่า
ไหนอะเพลงมึงอะ เพลงมึงยังไม่ฟังให้กูได้ยินเลย
First blood.
ฟังไม่
Double kill.
ขอไอซ์วอลหน่อย
ได้ยินแต่เสียงเกม
Triple kill.
เอาตัวเดียวแล้ว
Skill cooldown
ขอไอซ์วอลหน่อย
ขอไอ้โฟหน่อย
ขอไอ้วอลรูปวอชิงตันหน่อย
ช่วยด้วย
มีสไนด์ด้วยใครเอาสไนด์ ไม่มี
ขอของหน่อย
นี่ไงเพื่อนสไนด์เดี๋ยวกูให้
ของอยู่นี่ ขอบคุณนะ
ตั้งแกแต่เลยตั้งแกตั้งแกตั้งแก
ขอบคุณนะ
Thank you เพื่อน กูงงว่ะอยู่กูก็แตก
First blood.
ขอของหน่อย
เฮ้ยมันตั้งเนี่ย วงมาวงมา อาจจะต้อง
Double kill.
ดาวหนึ่งดาวดาวดาว
ขอบคุณนะ
Double kill.
ตีหมดหมด ทีไม่อยู่ครบ
เอารถไปซื้อแกเหรอ 24 พฤษภา เหี้ยวะเพลง24 พฤษภา
ขอของหน่อย ขอบคุณนะ
มันจะซื้อให้เลย เมื่อกี้มันยังคิดว่ากูแอบโกงแม่งบุ๋มอยู่นะ
เหี้ย ว่า 24 พฤษภา คือเพลงเชี่ยอะไรพี่
เมื่อกี้กูมือสดล้วนๆ มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาจากด้านหลัง ระวัง ซ้ำ
First blood.
เพื่อนซ้ำเลย
ฟังไปได้
Double kill.
เอ้ามาเตียว ตื้นจริง
ของอยู่นี่
ฉันรวย
กูเปิดอายุอโลพันยา ที่โดนหัวโดนหัวเจ็บเจ็บเจ็บ
First blood. Triple kill.
หัวเตะ ไป โยกซ้ายโยกขวา โยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกซ้ายโยกขวาก้มต่ำก้มต่ำก้มต่ำแล้วเราจะก้มต่ำ ก้มต่ำก้มต่ำตะระตะก้มต่ำก้มต่ำก้มต่ำ ยกซ้ายยกขวา ไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้โคตรวิ่งโคตรวิ่งโคตรซ้ายก็จะมาสาดเดินสายอาเจียเปิดเพลงเตอเตอแต่แต่อารู้ว่าวูว่าแบบแบบไหนกูว่าแบบ เอาแม่งเลือกปืนที่แม่งใช้กระสุนเดียวกัน อย่าไปฟังคนจนคำคนแพ้พ่ายภาวนาว่าพรุ่งนี้กูจะไปถึงเส้นชัย ไม่เป็นอย่างมัน อย่าผิดหวังให้ฝันฟ้า ถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ลาลา มึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืนพ้น จงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยั้ง เอาทุกคำดูถูกเก็บมาเป็นเชื้อไฟผลักดัน แสนไกล อย่าไปฟังคำตนคำคนแพ้พ่ายภาวนาว่าพรุ่งนี้กูจะไปถึงเส้นชัย ไอ้การระวังระเบิดกู อ๋ออ๋ออ๋อ แตก ทำไมมึงซ้ำมันอ่ะ อะไรนะ กูไม่เล่นแล้วนะกูไม่เล่นละ กูไม่เล่นแล้วเจอกันเจอกัน หมด
ไอ้เก้าที่คุยตรงเนี้ยที่นิ่งที่คุยดูแบบนี้ที่ดูแบบ ตรงนี้มันอะ
แป๊บนึง